สวัสดีครับ พบกับผมเล็ก Sales101 วันนี้กับหัวข้อเรื่องขายความกุลีกุจอ มาติดตามว่าคืออะไรขายความกุลีกุจอ คือถ้าคุณโชว์ให้ลูกค้าเห็นความกุลีกุจอ หรือความพยายามความเร่งด่วนในการช่วยเหลือของคุณเชื่อไหมครับ คุณจะปิดการขายได้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมลองยกตัวอย่างให้ฟัง ผมเคยไปกินข้าวที่ร้านหนึ่ง ในเซตนี้ไม่มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี้ยอยู่อีกเซตหนึ่ง ผมเองเนี่ยอยากได้น้ำจิ้มนี้ ผมถามพนักงานขอโทษนะครับ จะรบกวนขอน้ำจิ้มอีกชุดหนึ่งได้ไหมครับ อ๋อ ไม่ได้ค่ะ อยู่คนละชุดกัน อ๋อ เหรอครับอย่างนี้ได้ไหมครับ จ่ายตังก็ได้นะครับ แต่อยากกินน้ำจิ้มเนี้ยคู่กัน อ๋อ ไม่ได้ค่ะ อยู่คนละชุดกัน คือผมเริ่มขึ้นนิดนึงแล้วแบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย คือคุณไม่ลองพยายามที่จะช่วยผมหน่อยเลยเหรอ ถ้าเกิดสมมติว่าสุดท้ายไม่ได้จริงๆ แต่เขาโชว์ให้เห็นเช่น เดี๋ยวหนูขอไปถามผู้จัดการก่อนนะคะเดี๋ยวหนูลองถามให้นะคะ และกุลีกุจอลองไปช่วย สุดท้ายถ้าเขาบอกว่าไม่ได้จริงๆ ผมยังโอเคนะ โอเคในแง่ที่ว่าเขาพยายามโชว์ให้เห็นว่าเขาได้พยายามช่วยผมก่อนแล้ว แต่ในเคสนี้เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเหมือนแบบเซโนให้มันจบๆไปอะรู้นะว่ามันทำไม่ได้ รู้ว่ามันอยู่นอกนโยบาย รู้ว่ามันอยู่นอกระบบ แต่ผมไม่ได้โกรธที่ไม่ได้น้ำจิ้มนะ ผมโกรธตรงที่มีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้พยายามช่วยผมเลย มีตัวอย่างหนึ่งผมเล่าให้ฟังวันก่อนไปล้างรถครับ ไปถึงปั๊บเนี่ยมันเหมือนแบบมีรอยขนแมวอะไรสักอย่าง แต่มันลึกพอสมควรนะ ผมก็ถามพนักงานว่าผมจะล้างเคลือบตามปกติ ไม่ทราบว่าในโปรแกรมนี้ไอ้รอย 3-4 รอยตรงนี้เนี่ยขัดออกได้ไหม เขาตอบผมเลยทันทีครับว่า อ๋อ อันนี้ต้องซื้ออีกโปรแกรมหนึ่งค่ะ เป็นลบดินน้ำมัน อันนี้รอยลึกไม่ออกแล้วค่ะ แต่ตอนแรกผมก็เชื่อเขา แล้วรู้สึกว่ามันไม่ออกจริงๆ แต่ท่านทราบไหมครับ พนักงานรับรถไป แล้วพนักงานล้างเนี่ย คือเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก เชื่อไหมครับ คือล้างปกติ ขัดตามปกติ ไม่ต้องซื้อโปรแกรมลบดินน้ำมันอะไรที่เขาบอกเลย ปรากฏว่าออกครับ ผมรู้สึกแบบ เฮ้ย คือเขาตอบเร็วเกินอ่ะ ไม่ได้พยายามลองช่วยผม หนักไปกว่านั้นนะครับ นอกจากไม่ได้พยายามลองช่วยผมนะ นี่ยังมีการพยายามหลอกขายเพิ่มอีกต่างหากว่าต้องเป็นแบบลบดินน้ำมันถึงจะออก ผมแอบเคืองเลย แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วตอนรับรถครับ ยังอยู่ในเคสเดิมนะ ตอนรับรถผมก็เปิดประตูเพื่อเอากระเป๋าไปวาง ผมเห็นตรงเบาะเนี่ยมีรอยคราบขาวๆ ผมก็พยายามบอกเขาว่าอันนี้มีรอยคราบขาวๆ รบกวนช่วยเช็ดให้หน่อยได้ไหมครับ แล้วผมพูดแบบสุภาพมากเลยนะ ทราบไหมครับเขาตอบว่าอะไร อ๋อ อันนี้ไม่ออกแล้วค่ะ ต้องฟอกเบาะค่ะ <laughs> ผมฟังแล้วผมก็ เฮ้ย ใช่เหรอ ต้องฟอกเบาะจริงเหรอ ผมก็เลยบอกว่าโอเคโอเค ไม่เป็นไร แล้วผมก็ขับออกมาเลย แล้วกลับมาบ้านให้แม่บ้านเช็ดเพื่อนครับ ให้ทายออกไม่ออก ใช่แล้วครับ คำตอบคือออกเหมือนเดิมครับ แต่ผมเคืองที่ ไม่ได้โชว์ให้เห็นความพยายามหรือความกุลีกุจอที่จะช่วยผมเลย ซ้ำร้ายมีการขายเพิ่มเหมือนกับหลอกขายเพิ่มอีกต่างหากว่ารอยนี้ไม่ออกหรอก ถ้าจะออกต้องซื้อโปรแกรมฟอกเบาะแต่ในทางกลับกันนะครับ ผมขอรีไวล์เทปกลับกันทั้ง 2 เคสเลย เคสแรกเคสน้ำจิ้ม พนักงานโชว์ความกุลีกุจอ บอกว่าอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปถามดูก่อนนะครับว่าจะจัดเซตแบบนี้ให้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมจะรู้สึกประทับใจ เคสล้างรถถ้าพนักงานเห็นรอยขนแมวเขาบอกว่าอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมขอลองขัดให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ลองพยายามขัดดูก่อนแม้จะไม่ออกผมก็จะไม่โกรธไอ้ตรงฟอกเบาะเหมือนกันถ้าเกิดสมมติพนักงานเห็นแล้วเขากุลีกุจอแล้วบอกว่าได้ครับเดี๋ยวผมขอลองเช็ดเพิ่มให้นะครับและลองเอาผ้ามาเช็ดดูแม้จะไม่ออกผมจะรู้สึกได้เลยว่าเขามีความพยายามแต่นี่ครับจริงๆแล้วพยายามสามารถทำได้แต่นี่ไม่ได้โชว์ความพยายามให้ผมเห็นเลยหนำซ้ำนะครับมีหลอกขายเพิ่มอีกต่างหากอันนี้นะครับคุณโดนน็อกแน่ๆทุกท่านครับเรื่องที่ผมเล่าเมื่อสักครู่ผมอยากให้ท่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการขายของท่านเชื่อไหมครับหลายเคสสิ่งที่ลูกค้าอยากเห็นมีแค่อย่างเดียวครับคือความกุลีกุจอของคุณอยู่เบอร์ไหนคุณได้โชว์ให้ลูกค้าเห็นหรือยังถึงความพยายามอย่าตอบปฏิเสธเร็วจนเกินไปแม้เรื่องนั้นคุณรู้อยู่แก่ใจว่าทำไม่ได้แล้วแน่ๆให้คุณลองบอกลูกค้าประมาณนี้ครับบอกว่าโอเคยังไม่กล้ารับปากนะครับแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปไฟดูได้ไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตโทรบอกอีกทีพรุ่งนี้และคุณลองพยายามเต็มที่โชว์ให้ลูกค้าเห็นถึงความกุลีกุจอหรือความพยายามตรงนั้นนั่นแหละครับคือหัวข้อที่ผมพูดถึงเรื่องการขายความกุลีกุจอลองนึกดูนะครับว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังไม่ได้กุลีกุจอมากพอในสายตาลูกค้าหรือเปล่าและนี่แหละครับมันคือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่คุณเนี่ยปิดการขายไม่ได้แล้วมาพบกับผมเล็ก Sales101 กับ How to การขายดีๆในตอนถัดไปได้นะครับ